มาดูการเปรียบเทียบเศษส่วนต่อนะคะ ตัวนี้เป็นตัวอย่างของการเปรียบเทียบจำนวนคละนะคะจำนวนคละตัวนี้หกเศษห้าส่วนแปดกับหกเศษเจ็ดส่วนสิบสองนะคะวิธีการเปรียบเทียบจำนวนคละนะคะดูจำนวนนับที่อยู่ข้างหน้าก่อนเลยนะคะถ้าจำนวนนับตัวใดมีค่ามากนะคะแสดงว่าเศษส่วนนั้นมากกว่านะคะถ้าจำนวนนับที่อยู่ข้างหน้าตัวใดมีค่าน้อยก็คือน้อยกว่านะคะแต่ตัวอย่างนี้นะคะ บังเอิญว่าตัวจำนวนนับที่อยู่ข้างหน้านะคะจำนวนเต็มตัวนี้นะคะมีค่าเท่ากันก็คือหกกับหกถ้าเท่ากันแล้วนะคะเราต้องตามไปพิจารณาที่เศษส่วน นะคะะตัวนี้ก็คือห้าส่วนแปดกับเจ็ดส่วนสิบสองเราจะพิจารณาที่ห้าส่วนแปดกับเจ็ดส่วนสิบสองนะคะอ่ะทีนี้มาดูตัวส่วนเขายังไม่เท่ากันนะคะเราจะต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะถึงจะบอกได้ว่าเศษส่วนใดมีค่ามากหรือน้อยนะคะวิธีการนะคะแปดกับสิบสองจะทำให้เป็นอะไรนะคะ มาใช้วิธีการหาคอรนอนะคะอ่ะแปดกับสิบสองนำมาหาคอรนอนะคะนำตัวส่วนมาหาคอรนอนะคะอ่ะแปดเกิดจากสองคูณสองคูณสองนะคะสิบสองเกิดจากสองคูณสองคูณสามนะคะเสร็จแล้วมาดูตัวที่มีร่วมกันนะคะอ่ะสอง หนึ่งคู่สองอีกหนึ่งคู่นะคะเศษสองกับสามไม่มีคู่ไม่เป็นไรนะคะอ่ะคอรนอเอามาหมดนะคะเอาตัวที่มีคู่มาอย่างละหนึ่งตัวนะคะก็จะเป็นสองคูณสองแล้วเอาตัวที่ไม่ได้จับคู่มาด้วยนะคะคูณสองคูณสามนะคะข้อนี้สอง สองเป็นสี่ สี่ สองเป็นแปด แปด สามเป็นยี่สิบสี่เพราะฉะนั้นเราได้คอรนอแล้วคือยี่สิบสี่ เราต้องทำส่วนของแปดกับสิบสองตัวนี้นะคะ ให้มันเป็นยี่สิบสี่วิธีการคิดนะคะจะเอาอะไรมาคูณเพื่อให้เท่ากับยี่สิบสี่นะคะตัวนี้แปด สาม ยี่สิบสี่อ่าได้แล้วเอาสามมาคูณนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาสามมาคูณตัว เศษและตัวส่วนนะคะตัวนี้ได้เป็นห้าคูณสามเป็นสิบห้า แปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่อ่ะเก็บไว้ก่อนนะคะอ่ะมาดูฝั่งทางนี้นะคะเจ็ดส่วนสิบสองนะคะสิบสองเท่าไหร่ได้ยี่สิบสี่ สิบสอง สองเป็นยี่สิบสี่เอาสองมาคูณตัวเศษด้วยนะคะก็จะเป็นเจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ สิบสอง สองเป็นยี่สิบสี่อ่าตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะเป็นยี่สิบสี่ทั้ง สองตัวแล้วเพราะฉะนั้นพิจารณาตัวเศษได้เลยนะคะตัวนี้เศษสิบห้านะคะตัวนี้สิบสี่เพราะฉะนั้นเศษสิบห้าส่วนยี่สิบสี่มากกว่าเศษสิบสี่ส่วน ยี่สิบสี่นะคะดังนั้นนะคะยกมาเลยนะคะโจทย์นะคะตัวนี้ดังนั้นนะคะหกเศษห้าส่วนแปดจึงมีค่ามากกว่าหกเศษเจ็ดส่วนสิบสองนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะข้อนี้ เราจะ พิจารณาแบบนี้นะคะ